นะครับ เดี๋ยวไปทำห่อหมกฮวกทานซะหน่อยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศ วันนี้น้ำเต็มทุ่งนานะครับ มันน่าจะได้ฮวกมากินนะครับ น่าจะเข้าท่านะไหมครับ ผักอีออมนะครับ นี่นะครับ เครื่องปรุงเลิศรสนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะไปทำ เมนูห่อหมกฮวกนะครับ ครับ มาเก็บผักอีออมนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เอายอดใหม่นะครับ ชึบ โอเค ใส่เยอะก็หอมเยอะ นี่ได้แล้วครับเพื่อนครับ นี่นะครับพอได้แกงนะครับ นี่นะครับห่อหมกฮวกวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมล้างเสร็จแล้วนะครับ เครื่องเคียงวันนี้นะครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนา หลังพายุเข้านะครับ น้ำท่วมทุ่งวันนี้มาทำห่อหมกฮวกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ ตอนนี้ก็ใส่ฮวกลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนแรกจะห่อหมกแต่ว่าอยากซดน้ำครับก็เลยต้มนะครับซดน้ำใส่ผักอีออมนะครับ แซ่บๆหอมๆนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ออมทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็ให้กบมันสุกแล้วก็ปรุงเครื่อง เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ เพื่อความแซ่บนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ใส่น้ำปลาร้าลงสักหน่อยนะครับ ชอบมากก็ใส่เยอะนะครับ ครับพอฮวกเริ่มสุกแล้วนะครับ ปรุงรสเรียบร้อยก็สุดท้ายก็ใส่ผักอีออมลงไปนะครับ นี่นะครับหอมเลยทีนี้ ปิดฝาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะ นำออกมาทานแล้วนะครับมาดูนะครับ อุ้ยหอม ผักอีออมนะครับ แซ่บๆเลยนะครับ เดี๋ยวชิมก่อนนะครับขออนุญาตชิม โอ้ อร่อยจริงครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ เราไปทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ เพื่อนๆ ครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามที่สวนตุ๊ตั๊บนะครับ อาหารบ้านๆ นะครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้มฮวกนะครับ มีไข่นะครับ อาหารนะครับที่หาได้ในสวนนะครับ ที่สวนครูตั๊บนะครับ ไข่ไก่เลี้ยงเอง กล้วยก็ปลูกเองนะครับ น้ำว้าสุกแล้วหอม ฮวกก็นี่นะครับ หากินได้เลยนะครับ ในสวน ทานข้าวด้วยกันนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ